คู่ซ่าปลาไพดูโอสยบมารโคตรมหาปลัย
แล้วป้าไปโดนอะไรมาตรงนั้นอ่ะ
ไปเนี่ยโดนท่อตรงนี้เลย
กี่วันแล้วอ่ะ
สองสามปีได้นะ
อุ้ย
สองสามปี
ใช่ ใช่
ทำไมป้าไม่ไปรักษาป้า
เพราะว่าช่วงนี้ป้าไม่มีตังค์
ป้าต้องตื่นเตรียมของกี่โมงเนี่ยป้าอยากรู้มากเลยอะ
ก็ตีห้าก็ต้องไปเอาของแล้ว
ฮะ ป้า ตีสามกลับบ้านป้าได้นอนเวลาไหนอะ
บางวันก็ถ้าง่วงก็งีบเอาตามหน้ารถอย่างเงี้ยจนลูกค้าเขาชินแล้ว
อยากให้ป้ามีความสุขสักวันสบายสักวันวันนี้ทั้ง
ขี่รถกลับบ้านเลย
ขี่รถกลับบ้าน
ทั้ง ทั้งหมอปลาทั้งพี่น้ำฟ้าทั้งทนายทั้งทีมสจชลบุรีทั้งหมดมาช่วยป้าแล้วคนยินดีช่วยคนไทยไม่ทิ้งกันนะป้ากลับบ้านวันนี้สจเหมาแล้ว สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ๋อ
ครับผมตรงนี้ครับใช่ครับ
ที่เป็นแฟนใช่ไหมทำไมถึงทำงานไม่ไหวอะครับ
แต่นั่งเก้าอี้
ยายนั่งอ่ะอย่างนี้ท่านสจแล้วในพื้นที่พอจะมีใครพาแกไปรักษาได้บ้าง
ไม่ก็เดี๋ยว
ครับ
ก็เดี๋ยวเอกเขาจะจัดการ
ครับเดี๋ยวผม
อืม
เนี่ย
ประสานงานต่อเองครับ
อืมยายต้องรักษาเนาะเดี๋ยวท่านสจเขาจะจัดการให้นะยาย เรื่องเรื่องเรื่องในแต่ละวันที่ประกอบอาชีพแบบผมเชื่อว่าทีมสจแหลมฉบังดูแลได้นะครับ
รักษาได้ก็เออป้าก็เลยไม่ต้องตัดไง แต่ว่าป้าต้องทนเจ็บนะอะไรเงี้ยต้องป้าป้าต้องทนเจ็บด้วย เจ็บแล้วป้าจะได้หายหมอ
ตอนที่ไปขูดก็ขูดจนเลือดเต็ม <laughs> อ่างหมอก็บอกทนมากเลยป้า
ก็ต้องทนเจ็บอะป้าป้าต้องทนเจ็บเพื่อที่จะได้หายไง
ป้า ป้าเป็นคนแข็งแรงมากอึดมาก
นี่ครับทนายครับอยู่ในสภาพแวดล้อมอย่างเงี้ยคนป่วยเนี่ยคือติดเชื้อแน่นอนครับ
ติดเชื้อนะเพราะว่ามัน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 เป็นเรื่องของความสะอาดด้วย
ใช่ครับครัวตรงนี้แล้วนอนตรงนี้ บอกเลยว่า เห็นแล้วแบบรู้สึกแบบหดหู่มาก
เวลาผมเปิดหมอปลาเนี่ยไปปราบไอ้พระที่มันชั่วๆเร็วๆอลัชชีเนี่ยเพื่อไปถวายเงินให้มันเนี่ย ดูเนี่ยดูคนที่เขาลำบากจริงๆเนี่ย ที่สังคมควรจะช่วยเหลือเนี่ยต้องอย่างนี้ อย่างเนี้ยคือการทำทำจริงๆทำช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์จริงๆ
แต่สภาพก็สุดๆนะ
สุด ในขณะที่กุฏิป้าติดแอร์นะ
บอกลุงบอกเออพ่อเอ้ยหมดความหวังแล้วเพราะว่าเป็นเยอะจนขนาดนี้แล้วเราก็ไม่มีตังค์กันทำไงอ่ะ เขาก็บอกไปเถอะแม่ไปหาหมอ เราก็บอกว่าไม่ไปแล้วเพราะตังค์เราไม่มีเลย เราไม่ไปดีกว่า
สงสารครับ เราก็สงสารแต่เราหาทางออกไม่ได้ คือว่าเราหาทางออกไม่ได้ คือว่าหนึ่ง เราก็ไม่อยากรบกวนใคร เพราะเรายังมีเรี่ยวแรงอยู่ พอมีเรี่ยวมีแรง ก็ค่อยทำมาหากินกันไป ใช่ไหมครับ ถ้าทำไม่ไหวเมื่อไหร่เราก็กลับบ้าน มีแค่นั้นนะครับ
แล้ววันนี้หมอปลาแล้วก็ทีมมาช่วยอะค่ะคุณป้าอยากจะพูดอะไรถึงหมอปลาไหม
ก็ดีใจมาก <laughs> ดีใจมากๆเลยที่ว่ามาช่วยเหลือ ตอนแรกก็ ตาเขาก็บอกว่า เอออย่า ไปขายเลยว่างั้นหยุดสักวันหนึ่งบอกว่าเออถ้าเราหยุดก่อนเราก็ไม่มีตังค์ซื้อข้าวกินนะก็บอกทนไป จริงก็ได้ตังค์ก็ซื้อยามาพร้อมเลยอะไรอย่างเงี้ย
ได้ แล้ววันนี้ขายหมดไหมจ๊ะ
<laughs>
วันนี้ใครเหมา
ก็ยังอยากไปขายอยู่
วันนี้อยากไปขายอีก
<laughs>
ครับ ครับเป็น ลูกชิ้นในตู้ครับที่ผมเหมาครับนี่วันนี้ผมเหมาครับทั้งหมดผมดูละนี่ผมให้ป้าครับสามพัน
ค่ะขอบคุณมากๆเลยครับ
อ่าไม่เป็นไรครับ ตอนนี้ป้าสบายใจได้ละเดี๋ยวครับทุกท่านเข้ามาดูแลไม่ว่าจะเป็นหมอปลาที่ประสานมาด้วยแล้วก็ท่านนะครับผมเอ่อผอสาธารณสุข แหลมฉบังแล้วก็ท่านสจด้วยครับวันนี้แล้วก็ในเรื่องของค่าใช้จ่ายส่วนต่างอะไรป้าสบายใจได้เดี๋ยว
กลัวไม่มีตังค์ให้ลุงกินข้าวอย่างเดียวเลย
โอ้เป็นห่วงลุงไม่เป็นไรลุงไม่ต้องเป็นห่วงเดี๋ยว รายได้เดี๋ยวผม support แล้วก็ดูแลเองครับต่อไปจนกว่าป้าจะหาย รักษาแล้วก็
คุณป้าอยู่ไหนนะ
ขั้นพื้นฐานเข้าโรงแรม พอดีผมมาเนี่ยครับติดต่ออสมให้แล้วให้ป้าเข้าทะเบียนบ้านอสมได้จะได้รับสิทธิ์ ในการดูแลขั้นพื้นฐานรถรับส่งป้าไปโรงพยาบาลด้วยแล้วก็ได้เงินเดือนเดือนละ สองพัน บาทจากรัฐด้วยนะครับได้เลยครับด้านโน้นเลย
ใจมากเลยนะคะทุกๆคนเลยขอให้ร่ำรวยไม่เจ็บไม่จนนะ
ก้าวขาไหวไหม ป้าไปนอนเตียงนู้นเลย
แต่ผมบอกกันว่าเคสเนี้ย ถามว่าทำไมผู้ป่วยเนี่ยถึงไม่รับการดูแลเพราะเนื่องจากว่าเขาไม่เคยไปขอความช่วยเหลือจากหน่วยงานไหนเลย แต่ที่เรารู้เนี่ยก็คือลูกค้าคนเนี้ยเห็น บาดแผลก็เลยสอบถามเขาก็เลย inbox พอ inbox มาปั๊บเราก็ติดต่อประสานงานกับเอกเอกก็ประสานงานกับเจ้าหน้าที่ ในส่วนรับผิดชอบผลปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ทุกคนน่ะมีความน่ารักมากเลย คือลงพื้นที่กันเต็มเลย เจ้าหน้าที่ที่นี่นะผมบอกแล้วถ้าที่ไหนเขาทำงานเพื่อประชาชนน่ะ เราก็บอกเออเขาทำเพื่อประชาชนแต่ถ้าทำเพื่อส่วนตนน่ะเราก็บอกว่าเขาทำเพื่อส่วนตนแต่อันเนี้ยเขาทำงานเพื่อประชาชนแล้วเราก็คุยกับเอกทุกอย่างว่า เดี๋ยวมีอะไรเราก็จะให้เอกอ่ะกับท่านสจแล้วก็สาธารณสุขปลัดอำเภอเนี่ยก็จะอัปเดตว่าเคสเนี้ยเราดำเนินการช่วยเหลือการถึงไหนย้ำนะครับว่าเคสนี้เจ้าหน้าที่ไม่ได้ช้าไวมากนะฮะแต่เนื่องจากว่าตัวของเคสเขาไม่เคยไปเรียกร้องให้ใครช่วยต้องขอขอบคุณพลังโซเชียลครับที่ทำให้ผู้ป่วยเนี่ยได้มีสิทธิ์รักษาแล้วก็มีผู้ใหญ่ใจดีทุกคนที่มา support เรื่องค่าใช้จ่ายครับ
คืออย่างนี้วันนี้ขอบคุณหน่วยงานราชการนะโดยเฉพาะนะครับเอกบางแสนนะฮะแล้วก็สจนะครับบ่อทองศรีราชาแล้วก็แหลมฉบังนะฮะรวมทั้งปลัดอำเภอนายอำเภอแล้วก็สาธารณสุขทุกท่านนะฮะลงพื้นที่เร็วมากอันนี้อยากให้เห็นนะพลังดีเปลี่ยนโลกนะเราช่วยกันได้นะครับมันไม่เหมือนกับที่เราการที่เราจะไปช่วยคนช่วยประชาชนเนี่ย น้ำใจความเมตตาจากพวกเราเนี่ยมันช่วยกันได้นะครับการที่เราไปใส่บุญใส่บาตรทำบุญใส่เงินให้พระที่มันนอนห้องแอร์เงี้ยเลิกเถอะมาช่วยกันแบบนี้ดีกว่านะครับผมฝากไว้แค่นี้นะ
เคสวันนี้ที่คู่ซ่าปลาไพให้ลงพื้นที่ได้ช่วยคนทำให้ดิฉันทั้งจุก ทั้งดีใจ ทั้งทั้งอิ่มทิพย์ทั้งมีความสุขในความที่เจ็บปวดลึกๆว่าผู้หญิงคนหนึ่งอ่ะตัวเล็กๆสามารถอดทนเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่กับคนที่ตัวเองรัก มันทนได้ทุกอย่างเพิ่งรู้ว่าพลังแห่งความรักเนี่ยมันสู้ทุกอย่างจริง
คอยดูคอยดูคอยดูรถคันนี้ พี่มันทำอะไรเนี่ยพี่ มันทำอะไรที่เนี่ย
ดูลูก
เฮ้ย แล้วแล้วพี่รู้ไหมว่าพฤติกรรมแบบนี้มันไม่เหมาะสมเลยอ่ะ
ก็หลวงพี่เขาเป็นพี่ชายอะค่ะ
เอ่อพ่อแม่เป็นอะไรกันไหมครับหรือว่า
มันไม่เป็น
แม่เขาอะเป็นน้องแม่หนู
อันเนี้ยอาตมาไม่รู้เพราะแม่เขาอะไม่มีญาติ ไม่มีอะไรชี้แจงไม่ได้ทำอะไรผิดโยม อาตมาไม่ได้ทำอะไรผิด
ศาลเจ้าหรือจอมปลวกทุบ
ขอยืมสร้อยสร้อยหน่อยได้ไหม
แม่งจะรอดสจต่อแล้ว ใครว่ารัตนา รัตนาไม่กลัวใครครับจะรอดสจต่อแล้ว เอาเอา แล้วป้าไปรอดสจได้ไง
มึงไม่จะมาบัญชาการอย่างนี้พระพูดเลยว่าไอ้คนนี้จะให้ตายเร็ว
ไม่ใช่ก็สจเขาจะมาช่วยเคสป้าพี่คนเนี้ย แล้วคุณไปทำร้ายสจทำไม
มึงไม่ต้อง มาเบ่งมือเบ่งตูดอย่างนี้นะ
ไอ้พวกไร้คุณธรรมปล่อยไว้ทำไมคู่ซ่า ปลาไพถ้าโดนรังแกรู้ยังว่าต้องนึกถึงใคร
อมรินทร์ทีวี